อัดทันไหม อัดทันอยู่นะโอเค เจอบราซาก้า สู้ยากแฮะเราเป็น Overdress อะ แต่เขาได้เริ่มก่อนน่าจะโอเคกว่าเนอะอู้ Trickstar Trickstar แน่นอนทิ้ง Trickstar ไร ดีโน skill ของดีโนตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค battle โจมตี vanguard drive check critical trigger ส่งพลังให้ vanguard critical เพิ่มขึ้นหนึ่ง บาซาก้าแล้วก็ PG อย่างนั้นเหรอ โอเคจบ turn นะทำอะไรไม่ได้ มันจะได้ยินไหม ผมเสียบไปอย่างนี้ ได้ยินเสียงเกมอยู่นะ ฮะแล้วก็ได้ยินเสียงตัวผมด้วย โอเค vanguard ไม่ป้องกันแล้วนะ ดาบเหรอ เอาหอกขึ้นมือแล้วก็ได้ดาบโอเค critical โอ้ ยังวะเนี่ย Stand and draw ฮะ กาโรเต็มมือเลยเคทิ้งครับแล้วก็ ride เป็นรีโนเรยู skill ของรีโนนะฮะ superior call การ์ดที่มีคำว่า Trick Star Superior เขา จากนั้นก็ Overdress เป็น Venia Arcs คาราบาจั่ว2ใบ พลังเพิ่มขึ้นอีก 5,000 Battle เรยูโจมตี ป้องกันแฮะ ได้เช็ค Over Trigger โอ้โห ขนาดนี้ก็ให้ van ไปเลยจั่วการ์ดหนึ่งใบ Heal Trigger แฮะ โชคดีอยู่นะเนี่ยอ่ะแล้วก็อีก100 ล้านฮะ ได้เช็คครับไม่มี trigger เป็น bump มาได้นะ โอเคตรงนี้ให้ van ตีก่อนให้ rear ตีก่อนดีกว่า ช่างมัน ใครจะไปรู้ว่าจะได้ over ถูกไหมบ้าหรือเปล่าใบเดียวแต่ก็โอเคนะ ได้ดีกว่าไม่ได้มือเยอะอยู่ นี่ก็ต้องเลี้ยงมือไปเรื่อยๆนะครับเจอบราฟซาก้าเราตึงอยู่นะฮะ turn แรกเขาก็บวกคีย์ได้เลยนะเพราะเขามีทั้งโล่ทั้งดาบ เต็มไปหมดนะครับ ใส่เป็นหอกครับ skill หอกได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วสามารถ ใช้ อาวุธได้อีกนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีโล่บนมือหรือเปล่า ไม่น่ามีอะเนี่ย เขาเลยไม่ได้ใช้ไง call ใบนี้ soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเหรอ search การ์ด ที่มีคำว่า arms ขึ้นมือ มีเอาหอกขึ้นมืออีกใบหนึ่งฮะ เอาหอกขึ้นมืออีกใบ ได้เล่นโล่แล้วมาเล่นโล่แล้ว จะยิงเลยไหมนะครับโซบาส2พอดีเลย ยิงแน่นอนแล้วครับ ของดีไม่ยิงได้ยังไง ก็จะเก็บเบรียนเท่ไว้ใช้นะครับเจอหน้าเราเล่นแค่เป็นกาโรเวน่าพอ โอเคแวน2คลีมีทริกมูน อันนี้กาดก่อนนะครับ ขอ 5,000 อีกอ่ะเอาการอนไดไปแล้วกันนะไม่ดีการอนไดวิตีข้างนี้เท่ากับว่าต้องให้บรัมมาด้า ให้บรัมมาด้าครับ skill ยัตโซ van บวกเพิ่มขึ้นอีก 2,000 นะครับ ซึ่งไม่การอยู่แล้วนะฮะ no guard ฮะ ทริกมูนนี่บวกพลังเก่งจริงๆนะครับ draw trigger นะฮะ ตัวการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ heal trigger โอ้โห เกินไปมาก <laughs> อ่ะไปเช็ค heal trigger heal ไม่ได้ครับแย่จัง heal ออกมาแล้ว2ใบโอเคแล้วก็เป็นตัวอาบาดอสนะครับ Stand and Draw เจวาอีกใบหนึ่ง ทิ้งเป็น กาโรสักใบไหม เพราะยังไงฮาบาดอสเดี๋ยวก็หามา ทิ้งเป็นกาโรสักใบครับแล้วก็ ride ครับ <coughs> มหานิวาน่านะครับแล้วก็เปิด7นะ skill ของเรยู เปิด7ไป เอาการ์ดที่มีคำว่า เพเยอร์ดากอนขึ้นมือนะเผาเอฟ ตอนนี้เราก็สามารถทำได้2ข้างก็จริงแต่บาสไม่น่าพอนะฮะ ไม่น่าพอถ้าเราจะเล่นจริงๆนะ ก็สามารถ search Trickstar ปุ๊บพอ search Trickstar มา ขอแล้วก็ cross over days เรา cross over days เสร็จ skill อ๋อเราก็ cross over days เสร็จบาสเดียว ได้อยู่แล้วมั้ง คอครับผม อ่ะเราเล่น turn นี้เลยว่ะ skill ของซาจิทาเรียทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเป็นการอนไดแล้วกันนะแล้วก็ search การ์ดที่มีคำว่า Trickstar หรือ Overdress ได้หนึ่งใบนะฮะ เอาเป็น Arcus เหรอ Arcus ไม่น่าได้ใช้แล้วบาร์ใช้ไปแล้ว นะครับ search ออกมานี่ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่เอาดิถ้า search Arcus แล้วเราจะ overdress ยังไงวะไม่ ต้อง search Trickstar สิใช่ไหม search Trickstar ฮะโอเคแล้วเอาขึ้นมือ ปุ๊บ Skill ของ Vanguard นะฮะทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ ทิ้งเป็น Trickstar แหละนะฮะ เพราะไงเดี๋ยวก็เรียกมาอยู่ดี พอเป็น player เราไม่สามารถใช้ buff มาด้าได้แล้วตอนนั้น แล้วก็เอามา boost ไปเลยนะ จากนั้นก็ cross over dress นะครับ เป็น cross over dress เป็นกาโรเวนะ skill ครับ Counter Blast 1เมื่อทำการ cross over dress call trick star ลงมา จากนั้นนะฮะสลับที่ แล้วก็ over dress เป็นวารีนาวาริอันเทฮะบุช ล้างมือขึ้นอีก 5,000 ครับ skill ของวารีนาวาริอันเทจากนั้น skill ของ กาโรเวรีนาเพิ่มขึ้น 10,000 ครับแล้วก็ไล่ครับ เลือก Overdress State 1ใบครับได้รับ skill จากนั้น ตัวของ วารีนากาโร่นะครับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 นะฮะ แล้วก็จากนั้น โจมตีเลยนะครับแล้วก็ได้ลุกด้วยนะวาเรนเต้ได้ลุกจากผลของ skill นะอ่ะโจมตีเลยฮะ30,000ต้องขอ2ใบถ้าจะกะฮะ โอเคไม่มี trigger นะ วาเรนเต้โจมตีต่อครับ เธอหน้านี่หายเกลี้ยงเลยหายเกลี้ยงเลย <laughs> เราก็ต้องเอามือเขาใน turn นี้ให้ได้มากที่สุดนะ โจมตี vanguard ครับ skill ทำงาน counter blast 1ครับ ลุกครับผม skill ทำงานครับลุกตัวเองนะครับไป13,000 28,000ฮะ โอเค2 drive twin drive ครับ draw trigger อุ้ย draw มาได้จังหวะเลยนะครับ ให้ rear guard แล้วกันจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check draw trigger โอ้โห น่าจะให้ van ไปเลยนะแต่ช่างมันดีกว่า ช่างมัน ให้วาเรนเต้จั่วการ์ดหนึ่งใบ30,000โจมตี vanguard ครับ ในการขอ2ใบ ปล่อยเนาะแล้วก็ให้บลัม มาด้าบูสวาเรนเต้โจมตี ข้อเสีย deck เนี้ย blast น้อยเว้ย แล้วแบบถ้าไม่ได้ heal คือ deck กากนะฮะไม่ได้ heal หรืออะไรไง dam ได้เนี่ยกากมากเลย ใช้บาสเยอะดิต้องบอกว่าใช้บาสเยอะไม่ได้บอกว่าบาสเหลือน้อยเฮ้ยขาดหมดเลยนะครับ เป็น แล้วก็กดโล่อีกทีนึงครับ CB 1 ไม่ counter bar เหรอ โอเค จบเธอแล้วฮะ ไม่มีอะไรแล้วจังหวะนี้ อากาศมือเลย คงหายเฮงนะคงกลัว คาโรลีน่าหัว ไม่อยากลงคาโรลีน่า โอ้ sorry ขอโทษ ขอโทษ I apologize ไม่ต้องบาสหนึ่งขอโทษ บีบีหรือมันเมื่อเล่น ไม่ใช่จะอยู่นะ โทษโทษเบอเอ๋ยเนี่ย ตัวนี้เก่งอ่ะ ไม่ใช่เล่นนะครับ เอาการ์ด ที่เป็นอาวุธเข้าโซนะฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบนะฮะ บวก5,000ด้วยนะฮะ แล้วหมายความว่ามันก็จะมีโซเพิ่มแล้วก็แปะใหม่ นี่ก็จะได้จั่ว soul charge แล้วมันก็จะยิงแถวหน้าผมได้ เอาเรื่องครับการ์ดนี้พุ่งเห็นไง เขากินหนึ่งก็คอใบนี้นะ ไม่มีใบอื่นที่ดีกว่านี้หรอไม่มีแล้ว ข้อดี buff ซาก้าคือทำลายแถวหน้าทุก turn นะ แหม ข้อดีเกินไปมุ้ย อยู่สวัสดหนึ่งเมื่อคอลงช่อง rear guard search การ์ดที่มีคำว่าอาวุธขึ้นมือและสับ deck ได้ อะไรจะได้เป็นอะไร เป็นหอกอีกแล้วนะ หอกนี้ได้จั่วค่อนข้างดีนะ ได้จั่วนี่โคตรดีเลยนะครับ โอเค เอาโซเพิ่มอีกแล้ว แน่นอนข้างนี้ปล่อย ไม่งั้นไม่มี dam เล่นนะครับ อาคุสนะครับ ตัวสามารถให้ตัวนี้ก็ boost บวกอีก2,000เมื่อ attack นี่ตัวนี้เมื่อ attack บาซาก้าตีแน่นอนฮะ perfect guard ใครยังไม่การ์ดล่ะครับ มังกรกุ้งเรานะฮะ ต้องทำเลย เอเมนทาเรียฮะ โอ้ทีนี้เขาก็จะไม่กลัว ไม่กลัวกาโรเวลีน่าแล้วนะ damage check ครับเป็นกุ้งอีกใบหนึ่ง ถ้ากุ้งออกเยอะขนาดนี้แล้วเราจะการยังไงวะเนี่ยได้แลนดอร์ โอ้โห ride ครับผมเอโซนา ride จิไมโดโรกาโรมาแล้วโว้ ได้อยู่เนี่ย เก็บอะไรดี เราจะเล่นกาโลหรือเราจะเล่นเป็น ถ้าเราเจอนะถ้าเราเจอย้ำนะคอครับผม กาโลเก็บไว้ turn หน้ากันเนาะ skill ฮาบาดอส counter blast หนึ่งเอาการ์ดที่เป็นเวรีน่ากับใต้กองการ์ดครับ กาโลเวรีน่านี่แหละ แล้วเปิดการ์ด5ใบบนสุดจากกองหาการ์ดที่เป็นเวรีน่านะครับขึ้นมือนะครับถ้าไม่เจอเขาจะชาร์จนะ นี่ไงผมว่าเราต้องเจอบรัมนะครับ เอาบรัมเวรีน่าขึ้นมือ ตัดกอง จากนั้นเทคของ vanguard ทิ้งเจวาครับ search ทริกสตาร์แล้วก็การอนไดแล้วกันนะ แล้วก็ cross over dress ฮะ เป็นบัมเวลิน่า skill ของการอนไดครับบวก 5,000 แล้ว skill ของบัมบวกอีก 20,000 นะครับถ้าเกิดว่าบวกไป 25,000 นะตี 48,000 ตึงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องกลัวกาโลแล้วนะกาโลไว้เล่น turn หน้าถ้าเรารอด turn นี้ได้นะ 48,000 โจมตี vanguard ครับยิป soul blast 1 retire แถวหนึ่งได้ heal trigger โอ้ trigger ได้ตรงจังหวะมากเลย นะครับ skill นะ soul blast 1 soul blast เป็นเจวาแล้วกัน retire ฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้มี unit เยอะสุดนะครับ เจวาโจมตี skill เจวาครับ counter blast 1 stand บรัมเวรีน่าขึ้นมา ป้องกัน 20,000 นะครับ2 เอ้ย 15,000 2 ได้เนาะ draw trigger อีกแล้วนะครับ ถ้าข้างนี้ให้ข้างนี้กันจั่วการ์ดหนึ่งใบ second check โอ้ มี PG อยู่แต่ใบนี้ไม่น่าได้ใช้แล้วเราต้องคงต้องทิ้งแล้วว่ะ 48,000เอานี่ดีก่อน 38,000โจมตี vanguard เนี่ย นี้ 5,000 แล้วก็อีก 5,000 แล้วก็ใช้ shield ใช่ไหม น่าจะใช้โล่โอเค shield แล้วก็ 48,000 เป็นบรัมเวรีนาโจมตีที่ vanguard ฮะ แล้วก็เขาจะร่ายเป็นเอเลเมนทาเรียแซงที่จูนะ โอเคจบเธอละ ผมน่าจะยังรอดอยู่โซเขาไม่พอถ้าเขาติดออเดอร์ใหม่ได้ก็ น่าจะได้อยู่ โอ้ย Persona ride เฮ้ย กาเทียสกันเดลนะครับ Persona ride turn นี้นะฮะ Persona ride เลยนะครับ ทั้งที่ไม่ได้ ride ใหม่นะฮะแต่ Persona ride ไปแล้วนะฮะ ไม่ยิงครับไม่มียิงโอเคอันนี้โอเคเลย intercept เป็นฮาบาดอสครับ โอเคจากนั้นก็ ถ้า vanguard โจมตีมาผมก็จะเล่นเป็นซันจิจูดนะครับ Perfect Guard ครับทิ้งออเดอร์ไปเลยไม่ได้ใช้แล้ว Trick Moon ครับ แล้วก็เกรด2นะ โชคดีที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่น ได้เล่นคน2ด้วยเพราะว่าถ้าผมเล่นคนแรกเนี่ยผมคงแห่ต้นเกมแน่นอน <laughs> นะผมคงแห่ต้นเกมแล้วเราก็จะเสียมือมากกว่านี้เพราะผมเคยเจอ Bravsaga แบบนี้มาแล้วนะ อ่ะตี vanguard ครับทิ้งการ์ดไว้มือ1ใบนะครับ search การ์ด2ใบลงมา เอาผมลืม Persona อะไรช่างมันเถอะนะครับ ยังไงก็ชนะแล้วมั้ง เรียก call การ์ด2ใบครับเป็นซาจิต้าเลียแล้วก็ทิกสตาร์นะ แล้วก็ Cross Over Dress เป็นเวลีน่ากาโร่ครับ skill ของกาโรเวลีน่าพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ครับ skill ของ บาเวียเพิ่มขึ้น 20,000 ครับ 13,000 จนตี vanguard ครับ ไม่น่ากาดได้แล้วนะแต่ shield ก็จะบวก 10,000 อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น2 life เอาได้เดียวเหรอ heal trigger ครับพลัง vanguard ครับ ใส่มาด้วยนะฮะฮิวใบนี้ ฮิวอะไรก็ได้จังหวะนี้บัมวีน่าฮะ GG ครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ ออเดอร์ใบใหม่นะฮะ อย่างใบนี้ แล้วก็ของซับ ของใหม่ของพวกที่จะเล่นกับ Overdress แล้วก็ Cross Overdress ก็จะมีพวกซาจิทาเลีย แบบนึงนะ เอาใบนี้มาวางอ่ะ ที่จะแนะนำก็คือซาจิทาเลียมันสามารถ search Overdress ได้เลยนะครับกับทริสตาร์นะครับเอาเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมมองว่าเหมาะกับ ของ Overdress เก่านะครับ มันดูดิมัน search ทริสตาหรือ Overdress ก็ได้อะมันเจ๋งตรงนี้แหละอ่ะ แล้วก็ ฮาบาดอสที่ counter blast 1นะครับเก็บวีนีน่าได้นะครับเปิด5ใบนะครับหาวีนีน่าขึ้นมือนะครับอ่ะเหมือน ซับตัวเจวาที่เป็น cross over dress ใช่ไหมไม่ใช่ครับมันซับของเก่าจะชัดเลยนะดูเทคก็รู้แล้วนะครับ อ่ะมันถ้าแบบ ถ้าง่ายๆเราก็เก็บพวก เกรด4วีนีน่าเอ็กซ์เพรสทาเรียนะครับ ที่ดู มี Expectaria ที่รีกองได้นะครับโคตรดีนะฮะแล้วก็เป็น Chat in Player นะครับ อันเนี้ยต้องเล่น Cross Over Dead อยู่แล้ว deck มันบังคับเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องมี Cross Over Dead ในสนามใช่ไหมที่บอกว่า ถ้ามี Cross Over Dead หรือ Over Dead ใน สนามเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับอ่ะพร้อมกันเลยนะ ก็จะได้รับ skill ที่ 5 wave turn แรกอะไรเงี้ย หรือถ้าเราก๊อกๆหน่อยก็ วาริอันเต้ตีฮิตแล้วบาสเรามี4ใบอะนะ <laughs> ย้ำนะต้องมีบาสถึงประมาณ4ใบถึงจะเล่น combo บ้าๆบอๆนี้ได้3 ถึง 4ใบอะครับ นะก็แต่ว่าการ์ดที่เก่งจริงๆอะคือใบนี้เลย ผมมองว่ามัน search เวรีน่าได้นะครับ มันดีนะ การ์ดพวก search ได้เนี่ยดีมากเลยนะโอเคผมครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ